แซ่บๆ กับสาวเอื้องจ้า จวดจ้ะ <laughs> บักนาวสาวเอื้องหล่น โอ้ย ตายแล้ว <laughs> คุบบักนาวพี่น้องจ๋า ขอโทษด้วยค่ะ เอาวางไว้ก่อนค่ะ